ข้อมูลของมึงเนาะ
เอาใส่
เอาถามมันดิมันสิไปหยัง <laughs> มันขึ้นไปหยังนั่น
เอาด้วยไหน
เอาด้วยนั่นเอาด้วยนั่น
ได้ได้นี่บ่
เออ
เดี๋ยวได้หาทางก่อน
อยู่ต่ำๆมีบ่กินเนาะ
มาเด้อค่ะกินบักม่วง
<laughs> อยู่ติดดินบ่กินคนสูงนะ
มึงขึ้นมา
เตะทางมาอย่างวะ
สูงอะ
กลับตอนไหน
เอาหน่วยไหนหนึ่ง นี่
เดี๋ยวกูขึ้นไปนะ
สิได้จักหน่วยบ่เนี่ย
กูจะขึ้นไปได้ป่ะเนี่ย
ระวังมดนะมึง
งาบงม่วงกี่ฮักใส่กูป่ะเนี่ย
เอาฮอดบักม่วงบ่ถึงบัดขึ้นไปแล้ว
อีหลี
<laughs> หมด
มึงมึงเสียกูขึ้นไปจอดดาวก็อยู่แก่ไหน
หมดจ๋อสู้ตายบ่นี่แหละหน่วยอยู่ต่ำๆสู้บ่กิน
เดี๋ยวกูร้อยให้ถึงละกัน
อยู่ติดขี้ดินบ่กินแหม ไปเอาสูงๆ สูมักของสูงแม่นบ่
กูแห้งไฟเกียร์ยีบมาเนี่ย
<laughs> ขึ้นไปสูมักของสูง
เออกินง่ากัน
โอ้ยคนเมื่อยเลย
สูมักของสูงขึ้นไป
เอาตามได้ยินสูงเนี่ย
<laughs>
กูหาหน่อยเกิน
มีลิงสองตัวค่ะ <laughs>
นี่นะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาเก็บมะม่วงนะคะ
เดี๋ยวมดจะจ่อลิงสองตัว
เอาหน่วยต่ำๆให้ข้าเจ้าดูหน่อยค่ะแม่
<laughs> ดู
เรามีหน่วยต่างๆแต่เราไม่เอานะคะ
หน่วยต่ำมันบ่กินน่ะนะติดขี้ดินมันบ่กินเพราะว่ามันบ่อยากบ่แซ่บ
ยูดินมันมาแซว
เอาหน่วยแต่ว่า
บ่แมนพี่น้องไม่ยรอด
มักของสูง
จิปิดบ่ถึง
พวกนี้มันเล่นของสูง
เอาเธอได้เตะ
ใช้ใช้หน่วยได้กี่ดอกนั่นกูอยากได้หน่วยไหน
ไอ้
ระวังไม่ต้องได้เกี่ยว
มีบ่
ไกลมากเลย
สูสิแล้วไงบ่ จักหน่อยมดแดงกระจ๋อหัวสู
เอามะม่วง ขึ้นมาเอามะม่วงมาถึง
มองอยู่ใกล้ๆมือบ่เอาไปหาหน่วยอยู่ไม่ไป
เนี่ยเนี่ยได้นี่มาเอาเอา แป้งไว้นี่ก็เป็นตาแซ่บ
ระวังหางมดแดงแตก
มันจ่อหลายแล้วแม่
มึงอย่าดิ้นดูเด้อ
ระวังยางถือตาเด้อ
เออเออหมดแดงหมดแดงมันมาแล้ว
ทั้งหัวแป้งน่ะนะ
นั่งก็เด้อค่ะเดี๋ยว มาเด็กอะ
มาถึงน่ะ
แต้มแต้มมาเก็บมะม่วงพี่หนึ่งหน่อยเร็ว
โอ้จิตกตัวบงม่วงวะเนี่ย
พี่หนึ่งเอามะม่วงไม่ถึง
เอาด้วยไหนหน่อยบ่
เอาได้ก็เอาโลด
อ้าวมาถึง
<laughs> แล้วแต่อยาก
มาถึงอ่ะ <laughs> ยันยัน
มึงเอาถุงมาจะใส่ถุงมึงอ่ะ
ทั้งหัวก็ว่าเอาเนาะนั่น
แม่นี่นะคะคือถุงของเรานะคะ นี่ค่ะ ผูกแอลมาอย่างดีนะคะ
เอาใจเลยค่ะ
เอาย่อมเอาเนื้ออยู่หัวหรอติ
ยอมแล้ว แม่บอก
เอากูก็อยากกินไว้นี่แฮะแท้
กูก็อยากกูไม่เอาอยากคนละเกิน
ขึ้นไปอีกบ่ได้อีหนึ่งงาสิหัก
งานที่ฮักแล้ว
คนแดกแตกว่ะแป้ง
ไฟมึงเตรียมลงรถ
เดี๋ยวกูเอาถุงยูเอลกูลงก่อน
ไปแม่เลย อันนี้มันหน่อยบวชมันมาก็เอา
หน่วยนี่มันก็บ่พากันเอาเด้นี่อยู่ติดขี้ดิน
ตอนนี้กูโดดลงอีกเลย
มันบ่อยาก
ฮะ
กูโดดลงอีกเลย
เหยียบตีนมึงเหรอเหยียบตีนมึงเหรอ
มึงเข้าคือเหมือนเหรอ
ไม่มีลีละมึง อย่าฝ่าลงให้กูลงไปท้ายคลิปก่อน
มดแดงแกงหางอะไรมึง เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่กูหาผมม่วงบ่ได้วะค่ะดิ
กองอะไรเนี่ย
นี่รีบลงไปเดี๋ยวมดแดงจะหาที่อยู่ไม่มีมดแดง
มาเด้อลงมาเด้อ
ลงแล้วจ้า
มดจ๋อตายเด้อบัดนี้
กูหามขาดเด้อ
นี่หางมดแดง แป้งท่านได้เฮ็ดหางมดแดงแตกมันเลยบ่ลง
เดี๋ยวลง
นี่มองดีแล้วแม่มองนี้บ่บ่มีหางมดแดงค่ะ
อืม
กูโคตรจอ
เร็วๆนึงสตอรี่นะกูอยากได้เมื่อนั้นมากๆเลยหนึ่ง
เอามึงก็ยืน
มันเอาก็ได้
เดี๋ยวกูจะ กูจะเอิ้นถามมึงว่ามึงขึ้นไปยังเด้อ
กูสิว่าอย่าง
เก็บบักม่วงมาสั่นอยากกินบักม่วงแล้วขึ้นมาเก็บ
อยู่ต่ำๆบ่เอา
เก็บแดงอยู่ แป้งมึงขึ้นไปทำอะไร
เดี๋ยวบอกม่วงกูอยากกินบอกม่วงบอกให้กูเทีย
เดี๋ยวเด้อ